น้องขนมผิงนะคะ ปัญหาหลักๆที่หนูอยากมาทำปากจริงๆอ่ะคือเรื่องอะไรครับ มันเป็นยังไงเอ่ย
คือเวลามันไม่ค่อยได้ยิ้มค่ะ ยิ้มไม่ค่อยมีความมั่นใจ เวลาถ่ายรูปก็ไม่ค่อยได้ยิ้ม
อ่า ไหนยิ้มสิ ยิ้มแล้วเป็นไง
เหมือนมันบานออกอะค่ะปากด้านบน
อ่าปากบานออกใช่ไหมแล้วตอนปิดปากเป็นยังไงบ้างครับ
หน้าดูดุค่ะ
หน้าดุๆเนาะโอเคขนมผิงมาจากไหนคะเนี่ย
ชุมพรค่ะ
ชุมพรเลยเหรอ มาไงอ่ะ
นั่งรถไฟมาค่ะ
นั่งรถไฟมาได้ข่าวว่าหนูตอนนี้ทำงานยังนะ
ตอนนี้เรียนด้วยค่ะ แล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยค่ะ
เหรอเรียนแล้วขายของออนไลน์อ๋อเรียนอยู่ชั้นอะไรอ่ะ
อยู่ม หกแล้วค่ะ
มหกมหกอยู่มหกใช่ไหมมีขอแม่ปะ
ไม่ค่ะ
สักกบาทเลย
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอนี่เท่าไหร่คะ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดปีครับสิบแปดปีครับท่านผู้ชมสิบแปดปีเก็บเงิน สองหมื่น บาทมาทำปากกระจับก็จะเห็นว่าปากหนูเนี่ยจะไม่ได้กระจับที่ชัดมากเนาะปากหนูจริงๆไม่ได้หนามากด้วยครับหมอก็จะทำให้เป็น curve กระจับเบาๆนะครับเนาะทีนี้เนี่ยลองยิ้มดูเต็มที่พอยิ้มเสร็จมันก็จะไม่ได้บานเท่าเก่าแล้วปากก็จะดูดีขึ้นตอนตอนจังหวะตอนยิ้มเนาะนะครับเพียงแต่ว่าตอนปิดปากจะเห็นว่าแกนปากเราไม่ได้อยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะครับแต่อย่างน้อยก็คือดูหวานขึ้นโอเคนะคะพร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมไม่พร้อมนะภูมิใจในตัวหนูนะคะไปลุย
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง